สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลยครับ MITSUBISHI MIRAGE ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2013 ครับผม เป็นเครื่อง 1.2 ครับ Eco ครับผม รุ่นท็อปครับ GLX ครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม และทางเรานะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีเต็มครับผม และทางเรานะครับ มีบริการขับรถไปส่งให้คุณลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้ามือเดียวออกห้างครับผม เป็นสีขาวมุกนะครับ เดิมๆโรงงานเลยครับ สีสวยทุกชิ้นเลยครับผม รถบ้านแท้นะครับ มือเดียวออกห้างครับ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังครับ มีกล้องมองหลังด้วยครับผม สีสวยทุกชิ้นเลยครับ รถคันเล็กๆนะครับ จอดง่ายครับ ขับง่ายสะดวกสบายครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆแน่นๆทั้ง4เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้าเบาะหนังนะครับผม full option เลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับผม มาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ ปุ่มสตาร์ทครับผม แอร์ดิจิตอลครับ จอ DVD ครับผม เกียร์ออโต้ครับ ขับง่ายสะดวกสบายครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันต่อเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้ากว้างมากครับ ใหม่มากครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม สะอาดมากครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมข้างหลังกันต่อเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ คุณลูกค้ากว้างมากครับผม ใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตนะครับ สตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับผม จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับ โอเคครับ ชึ่งเดียวทีเดียวครับผม โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้าเครื่องแห้งๆเลยนะครับไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับ เครื่องแห้งๆเลยครับ และที่สำคัญนะ ครับผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมเข้ม 100% confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับผมรับประกันเลยครับไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยครับผม เดิมๆเลยครับ ผมรับประกันเลยนะครับไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊ส และไม่มีน้ำท่วมครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผมจะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม